ที่ทำร้านนี้
นะฮะแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนคนไทยนี่แหละมันมาบ่อยๆแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่พี่น่ามีชื่อไทยนะชื่อปั่นโอชา
ปั่นโอชา
<laughs> อะไรเงี้ย
ปั่นโอชา
เออบอกเออก็ได้ไว้อะไรเงี้ยเออ
จริงเหรอพี่ปั่นโอชาปั่นโอชาแบบโอโอชานี่คือหมาย
เออ
โอชาอร่อยปั่นมันด้วยปั่นมันด้วย
ถึงว่า อร่อย
เอออะ
อาหารอร่อยอะไรเงี้ย
หนูชอบชื่อนี้
แล้ว
อ่ะเอาเป็นว่านะคะอยากจะรู้แล้วแหละ
อืม
ว่าจักรยานที่นี่เนี่ยมีอันไหนที่แบบว่าโดดเด่น
เออโดดเด่น
มีสไตล์มากที่สุด
อืม
พี่ให้พี่แจ็คกี้พาพาชมเลยอ่ะ
เพราะว่า เหมือนไม่ได้มีแค่แค่จักรยาน fixed gear แต่ว่ามีจักรยานหลายๆแบบด้วย
อื ม
ใช่ครับมีทั้ง mini touring จักรยานพับเสือหมอบอะไรเงี้ยไฮ
โอ้
ไฮบริดอะไรเงี้ยมันมีจริงเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นจักรยานอะไร
อยากดูจักรยานตัวโปรดพี่แจ็คกี้อ่ะเออตัวไหน
ได้
เออ
ไม่ไม่ได้มีอะไรเด็ดขนาดนั้นแบบก็ขี่ดีแค่นั้นเองฮะรถ
โปรดปรานตัวไหนขับซิ่ง อ๋อก็คือเน้น
รูปลักษณ์มันด้วยสวย
เออ
อะไรเงี้ยเป็นของจริงๆใช้วินเทจอยู่ไงมันก็เป็นรถเก่ามีประวัตินิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้มี
อะไรเงี้ยก็ขี่ไป
อ่ะไม่ได้ละอยากรู้อ่ะ
อะไรมาก
โอ้
อันไหนวินเทจอ่ะหนูชอบเหลือเกินเดี๋ยวให้พี่แจ็คกี้พาชมกันดีกว่านะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอเค
จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท ถึงช้าอืดอาด แต่ก็ made in Thailand
ต้องใช้ขาปั่น
เอ๊ะรถพี่มันถึงจะแล่น
รถพี่มันถึงจะแล่น ไม่เหมือนรถเครื่องต่างแดนเร่งแล่นเพราะใช้น้ำมัน
ต่างแดน
เออ
มอเตอร์ไซค์วิ่งไวชนกันถึงโรงพยาบาลมาแล้วมากมาย มานั่งรถพี่คนดีสบายเสียกว่า
อื ม
ตามมา
ถึงจะไม่งามสง่าแต่ก็พาเจ้าปลอด
อันนี้ อันนี้ตัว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 ไหนพิเศษโปรดที่สุด
คันนี้ครับ
นี่นี่อ่ะ
คันนี้
ฮะ
อันนี้เขาเรียกมีเรียกว่าเสือหมอบ
เสือหมอบแต่เป็นวินเทจ
เป็นวินเทจยังไง
เสือหมอบแต่เป็นวินเทจ
ดูดูตรงไหนคือวินเทจคะ
ก็คือเกียร์จะอยู่ที่นี่เขาจะเรียกว่าสับถังอันนี้ก็
ค่ะ
ตัวนี้
ใช้เป็นรถส่วนตัวใช้อยู่อะไรเงี้ย
อืมหิว
อื ม
อืม
น้ำก็กินได้อย่างงี้
ได้นี่ใส่น้ำได้ใช่แล้วก็เป็นรถประมาณปี
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ย
ปีเท่าไหร่คะ
หนึ่งเก้า
โอ้
อ่า
เจ็ดเก้าโอ้ seventy น่ะ
เออยุคนั้น
เป็นตัวแข่งเป็นตัวแข่ง
ปลายปลาย seventy
แล้วด้านหลังในนี้ล่ะคะ display นี่นี่คือชุดที่เขาใส่ใส่ปั่นกันใช่ไหมคะ
ก็ อันนี้ก็แนววินเทจเหมือนกัน
อันนี้ชอบนะอันเนี้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารักมากเลย
นี่แนว
มาก
สีสันมาก
วินเทจเหมือนกันเนี่ย
แล้วด้านหน้าล่ะคะ
อ่าไปดูด้านหน้า
ไปดู
เอา
กันดีกว่า
ด้านหน้ากันบ้างดีกว่า
นั่นนะครับ
มาอ้อมไป
นะ อันนี้คันโปรดปรานไปแล้วแล้วสองคันข้างหน้าเนี่ยล่ะคะพี่แจ๊คกี้
คันนี้ชอบมากพี่แจ็คกี้
โอ้
คันนี้
ว่าชอบคันนี้
เขียวมิ้นท์
คันนี้เป็นรถอิตาลีครับ
ค่ะ
แต่ว่าญี่ปุ่นน่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นผลิต เบียงคี้เบียงคี้มันเป็นรถที่ทำถวายเจ้าหญิง
ค่ะ เห็นไหม
เจ้าหญิงอะไรคะ
อ่าเป็นเจ้าหญิงของอิตาลีแหละนานแล้วในสมัยก่อนอ่ะแล้วก็
เหรอ
เห็นไหมฉันมองไม่พลาดเลยว่าอันเนี้ย
อุ้ยงั้นหนูอยากเป็นเจ้าหญิงอะขอลองสัมผัสเจ้าหญิงหน่อย ไม่
อุ้ยเจ้าหญิง
แย่งกันแย่งกันเป็นเจ้าหญิง
princess อะขี่แล้วจะเป็น
นั่นแหละ
princess
มันเป็นสีนี้เพราะว่าตาเจ้าหญิงเป็นสีฟ้า
อ๋อ
อ๋อที่มามันคืออ๋อเป็นอย่างนี้
อ่าใช่ เขาก็จะเรียกว่าอ่าสีฟ้าเซเลเต้
แต่เขาทำสวยมากเพราะว่าเขาทำเอ่อสลับกับหนัง
อืม
อ่า
อืม
ด้วยสวยจังเลย
มันก็คือการแต่งแบบวินเทจนั่นแหละคัน
เนาะ
เออ
นี้กับคันนั้นเป็น
คันสีขาวใช่ไหมคะอืมคู่กัน
เป็นคู่กัน อันนี้เป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชาย
อ๋อ เออแล้วขี่
อันนี้
เออเออ
คู่กันคงน่ารัก
ชอบนี้
น่ารักมากแล้วมีแฟนก็ชวนกันไปขี่
น่าดูเลยเนาะ
พลอยเธอเอาอันนั้นละกันเธอเป็นผู้ชาย
เอ้า ทำไมให้ฉันเป็นผู้ชายฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง
พอค่ะพี่แจ็คกี้ไปอันต่อ
บ้าไปแล้ว
เอาไม่ได้เหรอเอ้าอันนี้ดูสปอร์ตมากเลยนะจ๊ะ
ไปดีกว่า
อันนี้เป็นที่นิยมกันอยู่ครับก็ fixed gear
ค่ะ เนี่ย
ค่ะ
fixed gear เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันถอยหลังไม่ได้เห็นไหมมันไม่ฟรี
ค่ะ อ๋
อ๋อมันไม่ฟร
มันไม่เหมือนอันนั้นอันนั้นมันจะ
อ
ี
ฟรี
ก็คงไม่มีอะไรได้มาฟรีใช่ไหมคะ
มันจะฟรีได้ <laughs> เสียตังค์หมดกว่าจะได้มา
เมื่อกี้นี่อะไรอะอะไรอะ
อ๋อ กะจะเล่นมุกไงคะคุณผู้ชมแต่คงจะไม่ขำ
มุกมุก มุกหรือไก่ก็ไม่รู้
มุกหรือไก่พี่แจ็คกี้บอกมุกหรือไก่
อุ้ยเห็นมาจักรยานแบบ
ค่ะ
ตัวเจ็บๆเยอะ
ครับ
เยอะมาก
ครับ
แต่หนูอยากทราบว่าตัวที่เขาเล่นกันแล้วแบบเหมือนว่าราคาที่แพงที่สุด
อืม
ก็ยังไม่เคยเห็นถึงล้านนะ
ยังใช่
อย่าง
อุ้ย
ไหมคะ
ก็ประมาณหก
อย่าให้ถึงร้านเลย
<laughs> ประมาณหกหลักอะไรอย่างเงี้ยหกหลักหกหลัก
หกหลักก็เป็น
หกเราก็ไม่เบา
แต่ง
ก็คงอาจจะหลายแสนอ่
แล้วค่ะ
อ่าก็แต่ง
เออ
า
ได้คือจริงอุปกรณ์มันแต่งได้หมดอะไรเงี้ย
เอาล่ะเอาเป็นว่านะคะต้องขอขอบคุณพี่แจ็คกี้มากๆ
ได้ครับได้
ขอบพระคุณ
นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่แจ๊คกี้
แล้วก็ร้าน Pedalicious ด้วยนะคะ
พลอย
ค่ะ
อาหารอร่อยมากจักรยานก็
อืม
อร่อยด้วยเราเข้าใจกันแล้วแหละว่าทำไมถึงอร่อยกัน
อะไรนะ
อร่อยค่ะ
ทั้งคู่นะคะแต่ว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปอีกร้านหนึ่งที่พี่แจ็คกี้ก็แนะนำพวกเรามาด้วยเหมือนกันนั่นก็คือร้านหกสิบ
อืม นั่นคือ
สิบปีครับ
ค่ะซึ่งมีตัวพ่ออยู่ที่นั่นด้วย
อ่
มีตัวพ่อ
อ่า
ามีตัวพ่ออยู่ตัวเจ็บตัวเจ็บตัวจี๊ด
ตัวพ่อ fixed gear ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดู
อืม
ครับ
กันค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะอยู่หน้าร้านหกสิบนั่นเองนะคะที่นี่นะคะเป็นศูนย์รวมของชาวแก๊ง
ใช่แล้วค่ะ
fixed gear กันค่ะ
และ Exclusive อย่างพวกเรานะคะเราก็ต้องมาร้านหกสิบเราเป็นชาว
อืม
fixed gear ขนาดนี้
มันต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม คะ
fixed gear ขนาดนี้เราก็ต้องมาที่นี่ค่ะและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีตัวพ่ออยู่ที่นี่เป็นเจ้าของร้านอยู่ที่นี่ที่แบบว่า
ใช่ อืม อ่ะถูก คร่ำวอดในวงการ
everybody ต้องบอกว่าเฮ้ยคนนี้ล่ะตัวพ่อ
อ่ะ
fixed gear ใช่
อาหมวกสวยนะเนี่ย
ยืมยืม เราเรายืมมายืมมา
เอ้า อมว่าไม่ได้นะคะอันนี้มาร้านแบบว่าที่หนึ่งในประเทศไทยหรือเปล่าเราก็ต้องแบบต้องเท่ครบสูตรนะ
อ่าฮะ
นิดนึง
คะ
ครับ
นิดนึง
<chuckles>
อาถามพี่ตี้กันเลยดีกว่านะคะทำไมถึงต้องเป็นร้านหกสิบทำไมต้องชื่อร้านหกสิบคือ
เออ อืม
คือพี่อายุหกศูนย์เหรอ
หกสิบหรือเปล่าคะ
อ๋อยัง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 ไม่ถึงครับ
โอเคโอเค
จริงๆวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่แต่จริงๆอ่าคือมันมาจากชื่อเล่นด้วยแล้วก็เราเป็นคนที่ชอบยุค เกี่ยวกับอ่า
ซิตี้
ใช
อ๋อยุค
อ๋อ่ยุคนั้นยุคหก
ใช่
นั้นหกศูนย์
ศูนย์
แล้วเมื่อก่อนคนชอบ
นะฮะ
อ่าค่ะ
เรียกตีอยู่นั่นน่ะตีตีตีจนเราเบื่อกันแล้วบอกอ่างั้นผมชื่อซิกตี้ไปเลยละกัน
อ๋อก็เป็น
ตี
ใช
มา
อ่
่ก็เลยกลายเป็นชื่อ
ที่มามาเป็นแบบ
า
ร้านไปด้วยฮะ
นี้ อ่ะแล้วจริงๆแล้วเออเห็นจักรยานเยอะอย่างนี้นะคะอยากทราบว่ามันมีคอนเซปต์ไหมคะพี่ติ๊กหรือเปล่า
อืม คือทำไมพี่ตี้ต้องเป็น fixed gear ด้วยอ่ะคือคอนเซปต์มันมันต้องมาจากแบบจักรยานก่อนใช่ไหมทำไมไม่เป็น
เออนั่นน่ะสิ
ใช่
จักรยานอย่างอื่น
บี เอ็ม เอ็กซ์
เออจักรยานบ้าน
หรือจะแบบ จักรยานแม่บ้าน
เออ
ขายไหมคะไม่
<chuckles> จริงๆก็มีนะเมื่อก่อนมีอยู่นิดหน่อยแต่ตอนตอนนี้เราเป็น
ค่ะ
fix แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อ๋
โอ
ใช่
้
อ
คือเราพัฒนามาจากเสือหมอบ คือส่วนตัวเนี่ยเล่นเสือหมอบวินเทจ
โอ้
อือฮึ
ซึ่ง fixed gear เนี่ยก็คือเป็นเสือหมอบชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอ่าก็คือเป็นรถลู่นั่นเองใช่ไหมฮะ แล้วมันก็จะพัฒนาขึ้นมา เริ่มเอามาขี่บนท้องถนน เริ่มใส่สีสันล้อขอบ
อืม อ่
อืม
สูงอะไร
า
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยมันก็มันก็ยังเป็นแนวเรา ส่วน บี เอ็ม เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ยเราไม่ได้ขี่เลย
อ๋อไม่
พี่ตี้เล่าประวัติของ
ผมไม่ได้หมด
อ๋อ
fixed gear ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ คือธรรมดาแล้วมันต้องขี่ธรรมดาใช่ไหมพี่แล้วมันก็มีเบรกมืออย่างงี้ใช่ป่ะแต่อันนี้มัน
อ่าฮะ ใช่
ชุอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
ฝืนอะฝืนไหมคะ
ง่ายๆก็คือ
ที่มาที่มามัน
เอาออกหมดเลยทุกอย่างเบรกเบรกอะไรทั้งสิ้นฟรี ถ้าสังเกตนะครับ ก็คือมันมันจะไม่สามารถฟรีได้ละเนี่ยสามารถปั่นถอยหลังได้ด้วย
อือฮึ
อ่าฮะ
อ๋อแล้วทำไมเขาถึงต้องไม่ให้มีเบรกอันนี้หนูไม่เข้าใจจักรยานมันต้องมีเบรกแต่ทำไม fixed gear ต้องไม่มีเบรก
โอ้นั่นน่ะสิหนูเออ ทำไมอะคะมัน
มันเป็นวัฒนธรรมคล้ายๆอ่าคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดก็คือใครเล่นเนี่ยรู้ว่ามันอันตรายนะ แต่ก็คือมันเจ๋ง
อ๋
ว้
อ่า
อ
า
คือที่มาเริ่มแรกเนี่ยมันมาจากทางพวก Messenger ของทางซานฟรานทางนิวยอร์ก
อ๋อ
ของที่อเมริกา
อ๋อคนส่งของ
ใช่
อ๋อเหรอคะ
อืม
พวกเนี้ยต้นทุนในการ service เขาอ่ะค่อนข้างแพงที่อเมริกา
อืม
เขาก็เลยเลือกรถที่ไม่มีอะไรเลย เพื่อที่เขาจะได้ service น้อยที่สุด และ อ่าทีม Messenger ที่ใช้ Fixed Gear มาในการส่งของช่วงแรกๆเนี่ย เขาจะถือว่าทีมเนี้ยเจ๋งที่สุด
อืม
คนก็เลยจ้างแต่ทีมนี้ทีมนี้นะฮะ
อ๋อก็คือคือทำให้
อืม
ใช่
มันฮิตขึ้นมาว่างั้นเถอะก็เลยทุกคนก็ชอบเพราะว่ามัน
ใช่
อืม
สามารถแบบ สะดวกรวดเร็วไปไหนก็ได้แล้วก็รูปเออผอม
ผอม บางเออ
และที่สำคัญเปลี่ยนสีได้ด้วย
ใช่
อ๋อแล้วก็เล่นเป็น character
รถพวกนี้จะสีสันเยอะมาก
ใช่
อืม
อยู่ที่ที่มืดก็มองเห็นอะ
จริง
จักรยานหายก็มองเห็น
<laughs>
คืออันเนี้ย fixed gear เนี่ยเหมือนกับว่าพอเราเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนรูปลักษณ์ของมันเนี่ยมันก็สามารถบอกบ่งบอก personality ของคนคนนั้นได้
ใช่
อ่าแบบอุ๊ย
ใช่ป่ะคะ
ใช่
character เราเป็นคนจี๊ดจ๊าด
ก็สีปี๊ด
ใช่
เราก็จะแต่งแบบจี๊ดจ๊าดอะไร
เลย
ก็จะประมาณนี้ฮะ
อย่างงี้แต่ถ้าอยากจะดูเรียบๆหรูๆธรรมดาดูดู
ประมาณนี้
ใช่ ก็จะเป็นขาว
clean clean ก็ขาวล้วน
อ๋
ล้วน
เออก็คือทุกอะไรทุก
อ
item นี่คือสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย
ๆใช่
แล้วความ
มันสนุกตรงนี้
เออแล้วความสูงมีมีผลไหมคะกับ
อืม
fixed gear
concern ค่ะ
concern นิด
นี่ขอวาง
<laughs>
นึง
concern มากนะคะคุณผู้ชม
concern นิด
มี
ค่ะ
นึง
แน่นอนครับ อย่างอย่างคันเนี้ยจะเป็นไซส์ค่อนข้างเล็ก
ค่ะ
ก็ต้องสำหรับคนนี้
ค่ะ อ้าวงั้นคันนี้ก็ for you เลยสิ
ใช่
คนขาสั้นๆอย่างเรา
โอ้ยอย่างนี้เราก็สบายสิเราสูงอ่ะ
อย่างถ้าถ้าคนที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ย ก็จะขยับไซส์ครับ
ค่ะ อ๋อหนูหนู
มันก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมา ก็จะเป็นไซส์นี้
แต่จริงๆแล้วไซส์มันก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
มันอ
<laughs>
ไซส์มันก็
ยู่ที่ลีลาและท่าทาง
แต่เวแต่เวลาการอ่าเวลาขี่ไปด้วยกันเนี่ย เรื่องความเร็วไม่มีผล
ค่ะ
คนตัวเล็กกับคนตัวตัวใหญ่ไม่มีผล
อ๋อโอเคใจแมนแมนโอเคโอ
โอเค โอเค
<laughs>
เคโอเค
อย่างนี้คือหลายๆคนเนี่ยมาร้านพี่ตี้เนี่ยเขาคือเขามามาหาพี่ตี้โดยตรงมามาซื้อของหรือว่าเขามาเลือกจักรยานหรือว่าเขามาเปลี่ยนส่วนใหญ่เขามาหาพี่ตี้เพราะอะไรคะ
ครับ ก็จริงๆ ถ้ามาที่ร้านเราเนี่ย
อืม
โดยส่วนมากก็ จะนึกถึงพวก part ต่างๆ ที่เราค่อนข้างจะเยอะ
เพราะว่าพี่มีเยอะมาก
ใช่แล้วก็สีสันมีให้เลือกเยอะ
อ่า
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ service
โอ้
ของเราจะไม่ได้แบบว่าอ่ะซื้อแล้วก็กลับบ้านไปแล้วก็ เวลาจะซ่อมอะไรเราซ่อมไม่ได้ไม่ใช่
อ๋อคือเรามี after service
เราสามารถรื้อหมดทุกอย่างใช่เรามี
ค่ะ
after service
ก็คือคือสามารถเอ่อมีปัญหาปุ๊บซ่อมได้
อืม ซ่อมได้
ใช
เลย
อื่ มแล้วอย่างเริ่มต้นเลยอย่างพวกหนูอะค่ะไม่เคยมีจักรยาน
อืม
fixed gear
อืม
ครับ
เราอยากจะรู้ว่าอย่างแรกเลยที่เราต้องดู
เออ
นิดนึง
ก็อย่างแรกที่น้องพลอยบอกก็คือเรื่องราคาเป็นอย่างแรกเลยเพราะรถพวกนี้ก็อย่างสมมุติคันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
อ
โอ
อย่างคันืนี้
้
ม
ก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยอ่า
โอ
โอ้
ก็
้
แพงขึ้น
ก็จะต่างกันนิดนึง
ว้าสูงกว่าก็แพงกว่าอย่างเงี้ยแหละ
<laughs>
ดีนะขาสั้น
แล้วก็เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของไซส์อย่างคันนี้ก็จะเป็นไซส์
ค่ะ
สี่สิบเก้าอ่า
สี่สิบเก้า
ไซส์สี่สิบเก้า
ส่วนมากก็จะเป็นไซส์ผู้หญิง ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นไซส์ M ก็จะประมาณ ห้าสิบสาม อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วจริงๆ
อัน
อืม
แล้วผู้หญิงนี่มาขับเยอะไหมคะเริ่มเยอะ
อุ้ยเยอะมากเยอะมากเพราะผมเคยแนะนำให้น้องๆผู้หญิงอ่ะ
เยอะเริ่ม
ค่ะ
ขี่คันที่เล็กกว่า ไม่มีใครเอาเลยนะ เขาต้องการคันที่เท่าผู้ชาย
จะเอาแต่คันใหญ่
โอ้สู้สู้สู้
น่า สู้กันนะ
แต่เราไม่เอานะเราคันแบบเนี้ย
เราพอแบบพอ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 หอมปากหอมคอ
เพราะใช่ใช่
ใช่
นะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนไหมว่าข้างในมีอะไร
เอาไป survey
ได้ครับ
เพราะว่าเราอะ
อ่า
survey กันแล้วแต่คุณผู้ชมยังไม่ได้ survey
ป่ะงั้นเราพาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่า
ดีค่ะ
ได้เลยครับ
ไป
เชิญข้างใน เลยครับ
let's go inside
โอ้โห
โอ้โหนะคะหลังจากที่เราเข้ามาขโมยหมวกแล้วนะคะ
<laughs>
เราได้เห็นเต็มเต็มตาแล้วนะคะตอนนี้
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้ที่เราเห็นกันแบบแวบๆพอเราเห็นหมวกปุ๊บเราเลยคว้าเลย
อืม คว้าคว้าก่อนเลยนะ
แต่เรายังไม่ได้เข้ามาดูข้างในจริงจัง เพราะว่าข้างในนี้แบบ
อืม
โอ้ มีแบบ
มีอะไรทุกชนิดทุกชิ้น
ทุกชนิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ที่สำคัญเนี่ย
อืม
ตอนเข้ามาตอนแรกเนี่ย ตอกซอยมันเล็กมาก
เล็กมากคือ
มาก
แต่ว่าพอเข้ามาถึงแล้วเนี่ย
เออ
เป็นอาณาจักรเลยอะพี่
เพียบ เพียบ
เพียบเลยทั้งไม่ว่าจะฝั่งนี้ฝั่งตรงนู้นมีหมดใช่ไหมคะเจ๋งไปเลยเนาะ
เออ
แล้วแต่
แต่อันนี้อันนี้ขายไหมคะ อันนี้ดูเป็นวินเทจหน่อยเนาะ
ใช่
อืมแล้วอันอันที่แขวนอยู่ตรงนี้นี่คือเป็น
อ๋อ พวกนี้จะเป็น
ของสะสม
จะเป็นรถส่วนตัวครับ
อ๋อรถของพี่
ใช่
อ๋อ
ตี้เองนะคะ
อันนี้อาจจะเป็นแบบว่า เอ่อชิ้นแรกๆชิ้นเชียงใช้ยี่อยู่เหรอ
ที่ใช้ขี่อยู่ อ๋อ อันนี้จะเป็นคันแรกเลย
คันแรกของพี่ตี้ทำให้พี่ตี้ทำร้าน
ใช่
fixed gear ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ฮะใช่
อืม
เออเป็นเหมือน inspiration
แต่คือจริงๆคันเนี้ย
ค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วนะ
โอ
ฮ
แต่
้
ะ
ก็คือใช้ขี่ทุกวันนี้ก็ปกติ เพราะพวกนี้แข็งแรงมาก
ว้า
ใช่
อืมแต่แต่ที่เรา
ว
อ่ะฮะ
เห็นเนี่ยขับกันตามท้องถนนเนี่ยมันเป็นแก๊งอะค่ะพี่หนูอยากรู้ว่ามี
โอ้
ใช่
แก๊งอะไรที่มันเด็ดๆบ้างคะ
โอ้
บ้านเราเนี่ย fixed gear มีประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว ถ้าพวกแรก
ค่ะ
ๆ เลยจริง
ค่ะ
ๆ ที่เริ่มขี่กันแรก ๆ เนี่ยก็จะเป็นพวก บี เค เค Fix
เอ้า
ซึ่งตอนนี้กลายเป็นเว็บไปแล้ว
ค่ะ
โอ้
แล้วก็พวกอ่าฟาฟาสฟาฟาสเนี่ยจะเน้นเล่นท่า
โอ้
เขาก็จะเป็น
อืม
คือ
สาย trick
โอ้
อ่า
อ๋อมีเป็นสาย
คือแต่ละแก๊งเขาก็จะมีแบบว่า
ใช่
specialty ของเขาแต่ละ
ใช่
ใช่แล้วก็แล้วเน้นวินเทจก็จะเป็นอ่าสายปั่น
คน
หรือเรียกสายวินเทจก็ได้
อ่ะแต่เราได้ข่าวมาว่าแก๊งเนี้ยมันไม่ธรรมดาจริงๆด้วยความที่อาจจะแบบว่าซ่าลีลาแบบว่าฟุบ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 ไปอย่างนี้หรือว่า หรือว่าราคาของแต่ละคันเนี่ยมันไม่เบา
ก็นิดนึงครับก็ใช่ครับ
สุริวิภา